สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการเปิดยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ หรือว่ายืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นใน Facebook นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง chutinan channel ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่หน้า Facebook ก่อนนะคะ จากนั้นให้กดไปที่ขีด 3 ขีด มุมล่างขวาตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ เลือกไปที่การตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกไปที่ตรวจสอบการตั้งค่า รักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ การตรวจสอบความปลอดภัยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าบรรทัดล่างสุดนะคะ ยังเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะคะ ให้เรากดเข้าไปตรงนั้นเพื่อเปิดการใช้งานการยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกเริ่มต้นใช้งานค่ะ จากนั้นก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราเลือกรับการยืนยันตัวตนผ่าน SMS ตรงนี้นะคะ ติ๊กเข้าไปตรง SMS ค่ะ ตรงนี้นะคะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ซึ่งจะมี SMS แจ้งรหัส 6 ตัวนะคะ เข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใส่ลงไปตรงนี้นะคะ จากนั้นให้กดยืนยันนะคะ เพื่อรับรหัสพินค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ เราก็รอรหัสส่งมาจากทาง Facebook นะคะ จะส่งมาที่เบอร์ที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ เมื่อได้รหัส 6 ตัวมาแล้วก็นำมาใส่ในช่องว่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ แต่ว่าช่วงที่รอรหัสพินนะคะ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ของพี่นั้นรอถึง 20 นาทีเลยค่ะ รหัสยืนยันส่งมาจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำรหัสยืนยัน 6 ตัวนี้ไปพิมพ์ในช่องว่างตรงเมื่อกี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อพิมพ์รหัส 6 ตัวเสร็จแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นและกดดำเนินการต่อค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นใน Facebook นะคะ จากนั้นจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราจะใช้หมายเลขที่เราลงไปเมื่อกี้ หรือว่าจะพักก่อนยังไม่ใช้ก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่เรานะคะ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับได้เลยนะคะ แล้วพอมาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้แสดงว่าเราเปิดการใช้งานแบบ 2 ชั้นอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ